มาเรียนกับมาดามเนสแล้วได้อะไรบ้างคะ
อันดับแรกคือ Insight จากประสบการณ์ 19 ปีที่มาดามเนสเนี่ยทำอาชีพ Luxury Real Estate Agent มานะคะ จะได้รู้ว่าลูกค้าเป็นใครนะคะ และเวลาที่เราจะดีลกับผู้ซื้อผู้ขายเราต้องทำยังไงบ้างค่ะ ก็เรื่องต่อมานะคะ คือเรื่อง Connection เรียนแล้วอะค่ะ เราจะมี Community นะคะ ไว้ให้พวกเราได้พูดคุยกันและส่งข่าวค่ะว่าเรามีงาน Agent Day ที่ไหนบ้าง หรือว่าเราจะไปเยี่ยมชมโครงการใหม่ๆที่ไหน มี Developer ที่ไหนที่จะเชิญพวกเราอะค่ะ ไปดูแลการขายให้นะคะ แล้วก็ได้คุยกันว่าถ้าเรามีผู้สนใจจะซื้อทรัพย์ หรือมีอสังหาริมทรัพย์ที่ไหนจะขายเราจะได้คุยกันในนั้นนะคะ และเรื่องที่ 3สำคัญมากเลยคือ Big Money Energy ค่ะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าการที่เราเป็น Luxury Real Estate Agent นะคะ เราจะได้ขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าสูง และเราก็จะได้ดีลกับผู้ซื้อผู้ขายที่มาคุยกันในดีลที่มีมูลค่าสูงนั่นแหละที่เรียกว่า Big Money Energy ที่จะทำให้เราค่ะ เติบโตก้าวกระโดดไปเป็น The Deal Maker ที่ทำการซื้อขายอสังหามูลค่าสูงได้ค่ะ